สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามสวยๆครับมื้อนี้ พามาชมปลาดุกย่างอีกแล้วครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกย่างชุดพิเศษครับ พี่ท่านเก่านะครับเนาะ เราเคยสั่งครับ มื้อนี้เราสั่งเข้ามาอีกแล้วครับนี่ มื้อนี้เราสั่งมา 60 ตัวครับ นี่ครับ ย่างแบบบ่ต้องหมักบ่ต้องหยังครับ ปลาดุกย่างมื้อนี้ก็ตัวออกจากหนังดำเนาะครับเนาะ พอใช้ได้ครับผม ผมก็ย่างเตานี้เป็นเตาที่ 3 แล้วครับ หนังติดตะแกรงน้อยหนึ่งครับ ถ้าพลิกซ้ายหนังสิติดตะแกรงครับ ต้องกะจังหวะให้แม่นๆนะครับเนาะ ใกล้จะแห้งแล้วครับเตานี่ นี่ครับ เหลืออีกน้อยหนึ่งครับผม พอดีพี่เราเอา 60 ตัวนะครับเนาะ นี่ครับ ในถาดนี่คือย่างสองเตาครับนี่ นี่ครับ ทั้งเบิดกะ 60 ตัวครับ เราสิมาเอาช่วงบ่ายนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจสั่งเข้ามานะครับเนาะ เป็นพี่คนเดิมคนเก่านะครับเนาะ นี่เป็นไก่ย่างครับ ยังเหลืออยู่สี่ห้าไม้ครับผม ช่วงนี้สายแล้วครับ พอดีผู้อื่นมันก็เข้าบ้านไปแล้วนะครับ เหลือผมย่างปลานะครับเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ ย่างแบบบ่ต้องหมักเลยครับนี่ พี่เราบ่ให้หมักนะครับเนาะ บ่ต้องปรุงยากเลยครับ หนังหลุดครับ หนังถลอก มีบ้างนะครับเนาะ เป็นธรรมดาครับ บางทีร้านปลาที่เขาเฮ็ดปลานะครับ เขาบั้งห่างครับ หมายถึงว่าบั้งลึกเกินไปครับ ก็เฮ็ดให้ปลามันแตกง่ายคือกัน อุ้ย ฮ้อนครับ นี่ครับ ใส่ถาดไหมครับ ถาดเพิ่นเต็มแล้วครับ กะเบิ่งเอาครับ ตัวใดมันแห้งก็เอาออกไปนะครับเนาะ มื้อนี้ลมครับ แล้วก็ย่างยากนะครับ มื้อนี้มันลมครับเนาะ ลมแฮงครับ อู้ สายๆนี่ลมหลายมื้อนี้ ครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ เพิ่นบั้งลึกหลายครับ จนปลาสิทะลุหากันเนาะครับเนาะ ร้านปลาก็หลายมือมีดครับ ครับผม จะมีพี่น้องเพิ่นสอบถามครับ ย่างปลาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดครับ ผมสิเฮ็ดตะแกรงเรื่อยครับ สังเกตตะแกรงผมครับ สิดูบ่ค่อยมีหยังติดเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเช็ดเรื่อยๆครับ เพื่อให้ตะแกรงสะอาด เห็นบ่ครับเนี่ย ตรงกลางนะ เห็นบ่ครับ ขูดออกครับผม ที่จริงทำสองมือถนัดนะครับเนาะ พอดีมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ครับ นี่ประมาณว่าขูดออกครับเนาะ ขูดออก เราก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกครับ แต่เดี๋ยวผมจะจัดการใหม่นะครับเนาะ นี่ครับ ตะแกรงขูด เอาหยังก็เอาตะหลิวขูดครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดออกให้มันสะอาดให้มันเกลี้ยงครับเนาะ จั่งเอาปลาชุดใหม่ลงไปครับ ถ้าเฮาบ่ขูด บ่เช็ดออกนี่ เฮาเอาปลาชุดใหม่ลงไปเลยนี่ เฮ็ดให้หนังมันสิติดตะแกรงโลดครับ แล้วก็สิมีสีของ เอิ้นหยัง ดำๆ ครับ ที่ติดอยู่กับตะแกรง มาติดกับหนังปลาครับเนาะ เฮ็ดให้ปลาเบิ่งบ่งามครับ เบิ่งบ่น่ากินนั่นล่ะ สายแล้วครับนี่ ผู้อื่นเพิ่นเข้าบ้านเพิ่นแล้วครับ เหลืออยู่ผมนี่แหละครับ เบิ่งแต่ละครับ บรรยากาศซอยบางแวก 104 ครับ ยามสายๆ นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วครับ เหลืออีกเตาหนึ่งพี่น้องครับ กำลังเร่งให้เพิ่นอยู่ ครับผม ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวสิทำการเร่งนะครับเนาะ เพื่อให้ชุดนี้ออกแล้วก็เอาอีกชุดหนึ่งลงไปครับ ก็สิเสร็จครับ สิได้เข้าบ้านพี่น้องเนาะ พักผ่อนครับ สายแล้วมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณอีกรอบหนึ่งที่ไว้วางใจสั่งเข้ามา โอ้ พี่เราสั่งหลายรอบแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เรามาจากทางไกลเติบอยู่ครับ หัวปลาเนี่ยเราก็แหวออกให้ได้ครับนี่ หนังหลุดไปหน่อยนึงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจครับ นี่แหละครับ คนสร้างฝันครับ ยังขายของคือเก่าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ